สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เราจะมีการแพร่ระบาดอย่างหนักของ covid-19 นะครับ ทุกคนจำเป็นต้องช่วยกันทำได้ง่ายๆสองอย่างครับ คืออย่างแรกสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้หน้ากากสองชั้น โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัย ชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าก็จะกระชับกับใบหน้าและ กรองเชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ หรือเข้าไปในชุมชนใดนะครับ จำเป็นครับต้องทำสองอย่างครับ จะลดการระบาดลงไปเป็นอย่างมากครับ มาดูนะครับ วันนี้ ผู้ที่มีตัวเลขผู้ที่มีผู้ติดเชื้อนะครับ วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ราย จากต่างประเทศ สิบเก้า ราย จากเรือนจำ เก้าสิบสอง รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบห้า รายนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ เรามีผู้ที่เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนครับ แล้วก็ยังมีอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ราย อยู่ในโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลสนาม แปดหมื่นหกพัน กว่าราย โรงพยาบาลหลัก สามหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายครับ ทีนี้มาดูครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนในวันนี้นะครับ เป็นชาย หกสิบเก้า หญิง ห้าสิบแปด นะครับ ชายมากกว่าหญิงนะครับ อายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีถึง เก้าสิบแปด ปีครับ ค่ามาตรฐานของอายุคือ เจ็ดสิบเอ็ด ปี นั่นก็หมายความว่าผู้ที่สูงอายุครับ มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าผู้ที่อายุน้อยนะครับ มาดูครับ เราจะเห็นว่า ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเที่ยวนี้เสียชีวิตถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีครับ เฉพาะผู้ที่มีผู้โรคเรื้อรังครับ จะเสียชีวิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง หกเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูนะครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญก็คือความดันโลหิตสูง ถัดมาก็คือเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โรคไต แล้วก็ติดเตียงนะครับ เราพบว่าทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนี้นะครับ ติดมาจาก คนในครอบครัว สิบสอง คน คนที่รู้จัก ห้าสิบสี่ คน คนเข้าไปอาศัยในพื้นที่ ห้าสิบเก้า คนนะครับ อาชีพเสี่ยงไม่มีครับนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการแพร่ระบาดเป็นการแพร่ระบาดระหว่างคนสู่คน แม้กระทั่งครอบครัวก็ต้องระวัง แต่วันนี้เราระวังมากขึ้นแล้วนะครับ การติดในครอบครัวลดลงครับนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นครับ ต้องช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่าง แม้กระทั่งในบ้านนะครับ และคนรู้จักด้วยนะครับ ดูจังหวัดต่างๆที่มีผู้เสียชีวิตครับเราพบว่ากรุงเทพมหานครเสียชีวิตสามสิบเอ็ดรายด้วยกันนะครับปริมณฑลยี่สิบเจ็ดราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจ็ดรายครับภาคเหนือเพียงหกรายนะครับภาคใต้ยี่สิบสามรายส่วนภาคกลางบวกกับ ภาคตะวันออกมีสามสิบสามรายครับนะครับเพราะฉะนั้นมาดูต่อครับ มาดูต่อว่าจำนวนผู้ที่เสียชีวิตในวันไม่ใช่ครับขออภัยครับจำนวนผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้ครับมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายด้วยกันนะครับ น้อยกว่าเมื่อวานนี้เจ็ดร้อยยี่สิบสองรายครับนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายนะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สำคัญแต่สำคัญที่สุดก็คือมาจากสองพื้นที่ครับ พื้นที่แรกที่สำคัญที่สุดก็คือ การติดเชื้อเป็นการป่วยในโรงพยาบาลนะครับมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายครับส่วนอีก จำอีกพื้นที่หนึ่งเป็นการตรวจในเชิงรุกเป็นการตรวจในชุมชนครับไปขอตรวจไปสุ่มตรวจครับเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดครั้งนี้ไม่มีอาการแม้กระทั่งคนเป็นก็ยังไม่ทราบว่าเป็น covid-19 นะครับจึงจำเป็นต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจจำนวนนี้เราพบว่า ไปสุ่มตรวจในชุมชนพบว่ามี หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม รายครับน้อยตัวเลขนี้น้อยลงนะครับ แต่ตัวเลขตัวเลขอันนี้เพิ่มจากเมื่อวานนี้เพียงสิบรายเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขสำคัญจะอยู่ที่การเจ็บป่วยในโรงพยาบาลครับวันนี้ก็มี หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับส่วนในเรือนจำมีเก้าสิบสองรายครับลดลงไปเยอะครับแล้วก็จะไม่มีการแพร่ระบาดออกมาภายนอกด้วยนะครับจากต่างประเทศมีสิบเก้ารายครับนะครับในวันนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายครับน้อยกว่าเมื่อวานนี้ ห้ารายด้วยกันนะครับมาดูต่อครับมาดูจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับเราจะพบว่า จังหวัดใดมีคนอยู่หนาแน่นจังหวัดนั้นจะมีการแพร่ระบาดมากจังหวัดใดมีคนน้อยแพร่ระบาดน้อยมาดูครับ เราจะเห็นว่าจังหวัดที่มีคนอยู่หนาแน่นก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ใน หัวเมืองต่างๆนะครับ มาดูตัวเลขครับเราจะพบว่าถ้าเทียบกันนะครับกรุงเทพมหานครหนึ่งจังหวัดเทียบกับปริมณฑลห้าจังหวัดพบว่ากรุงเทพมหานครมีมากกว่าปริมณฑลห้าจังหวัดนั้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ส่วนถ้าเปรียบเทียบกันกรุงเทพมหานครหนึ่งจังหวัดกับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลจะพบว่าเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นจะมีมากกว่ากรุงเทพมหานครสี่เท่ากว่าๆเกือบห้าเท่าในวันนี้ตัวเลขอันนี้สูงครับนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่าง บวกรวมกันนะครับกรุงเทพมหานครรวมกับปริมณฑลเทียบกับเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเราจะพบว่า เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นจะมากกว่ากรุงเทพมหานครหนึ่งจังหวัดบวกปริมณฑลห้าจังหวัด เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นจะมากกว่า สองจุดเจ็ด เท่านะครับตัวเลขทั้งสองอันนี้ที่เทียบกับกับต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นจะมากกว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเที่ยวนี้ครับในวันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่ในต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดจะมีมากกว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็คือนั่นคือกรุงเทพมหานครก็จะน้อยกว่าต่างจังหวัดเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อว่าผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับ เที่ยวนี้มันจะมี สิบเก้า ราย มาจากกาตาร์หนึ่งราย รัสเซีย สอง ราย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หนึ่งราย บาห์เรนหนึ่งราย ฝรั่งเศสหนึ่งราย สิงคโปร์หนึ่งรายนะครับ สำหรับกาตาร์รัสเซียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี้ มาจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อว่าผู้ที่มาจากต่างประเทศเพิ่มเติมก็คือกัมพูชาหกราย มาเลเซียสี่ราย เมียนมาหนึ่งราย ลาวหนึ่งรายครับ มาเลเซียสี่รายนะครับ เข้ามาจากช่องทางธรรมชาติสองรายนะครับ เป็นคนสัญชาติไทยทั้งสองรายนะครับ เมียนมาหนึ่งราย เป็น เอ่อ เข้ามาช่องทางปกติ ลาวหนึ่งราย เข้ามาช่องทางธรรมชาติครับ เป็นชายไทยครับนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทางธรรมชาตินะครับหนึ่งละ และการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย จะไม่ผ่านกระบวนการกลั่นกรอง เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ จะเป็นการแพร่ระบาดเชื้อนำเชื้อมาสู่ติดคนในประเทศได้ง่าย โดยเฉพาะยิ่งที่สำคัญคือเชื้อพันธุ์กลายพันธุ์ เพราะฉะนั้นที่ติดในประเทศไทยในวันนี้นะครับ ก็มาจากนี่แหละครับ การลักลอบเข้าเมือง แล้วก็การเข้ามาช่องทางธรรมชาตินะครับ พี่น้องคนไทยทุกคนต้องตระหนักและช่วยกันป้องกันครับ จะได้ไม่มีเชื้อพันธุ์กลายพันธุ์ที่มาทำให้เกิดความปั่นป่วนในการรักษาต่อไปนะครับ มาดูต่อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ตัวเลขในวันนี้คือลดลงกว่าเมื่อวานนี้ ตัวเลขกำลังจะลงลงลงมาเรื่อยๆทุกวันนะครับ แล้วก็การแพร่ระบาดก็เริ่มดีขึ้นนะครับ มาดูแนวโน้มครับ แนวโน้มการระบาด ให้มาดูกราฟเส้นตรงสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ กราฟเส้นตรงสีแดงคือการแสดงการแพร่ระบาดของระดับประเทศ สีน้ำเงินของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วก็สีเขียวของอีก เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดที่ไม่ใช่ปริมณฑลนะครับ ที่มาดูครับจะเห็นความแตกต่างนะครับ ถึงแม้ว่าทั้งสามกราฟนี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คืออยู่ในขาลง แต่ว่ากราฟของ เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดนั้นซึ่งมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ค่อนข้างจะลงช้า ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลลงมาได้เร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนั่นเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่มีการคลัสเตอร์เล็กๆครับ ของในเจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดนั้นนะครับ ทำให้มีการชะลอตัวลงและลงได้ช้านะครับ คลัสเตอร์เหล่านั้นก็ได้แก่งานทางศาสนานะครับ การสังสรรค์ การลักลอบดื่มสุรามั่วสุมกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือคือทำให้การ์ดตก แล้วก็มีการแพร่ระบาดนะครับ แต่กรุงเทพมหานครครับ ตรงกันข้าม ฉีดวัคซีนได้มากกว่า แล้วก็มีมาตรการต่างๆที่ผู้คนได้ปฏิบัติกัน รวมทั้งมีการ ตรวจจับเชื้อได้ไวกว่า โดยใช้ Antigen Test Kit นะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ การระบาดของโควิด สิบเก้า เราได้ทันมันนะครับ โดยเรามีมาตรการหลายอย่างครับ ตั้งแต่ฉีดวัคซีน มีการตรวจคัดกรองที่ได้ใช้ Antigen Test Kit แล้วจะได้รวดเร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ กรุงเทพมหานครจึงมีการแพร่ระบาดลดลงอย่างชัดเจนมาดูเลยนะครับ ในกรุงเทพมหานครนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ครับมี สองพันสองร้อยสี่สิบห้า รายวันนี้เหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก รายนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ลดลงลดลงเมื่อวานถึง เก้าสิบเก้า รายนะครับส่วนการตายเท่าเดิมครับคือ สามสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับกรุงเทพมหานครลดลงทุกวันนะครับเพราะเนื่องจากเรียนให้ทราบแล้วด้วยเหตุผลทั้งสองประการนะครับส่วนการฉีดวัคซีนครับเมื่อวานนี้เป็นวันมหิดลนะครับเรากะจะฉีดให้ได้หนึ่งล้านเข็มครับปรากฏว่าเราฉีดได้หนึ่งล้านสามแสนกว่าเข็มนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ทั้งประเทศครับฉีดหนึ่งเข็มได้ไปแล้ว สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองเข็มได้ไปแล้ว ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ห่างประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูครับตัวที่มากฉีดได้มากคือที่กรุงเทพมหานครครับเมื่อวานนี้ฉีดเข็มที่หนึ่งได้ หนึ่งร้อยสามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองได้ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเข็มที่สองเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าประหลาดใจเลยที่เราจะเห็นการแพร่ระบาดของกรุงเทพมหานครลดลงทุกวันนะครับ ส่วนการตายก็ลดลงครับนะครับเพราะฉะนั้นทางอธิบดีกรมควบคุมโรคครับท่านได้อธิบายให้ทราบถึงว่าในการฉีดวัคซีนในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพราะว่าในสามเดือนสุดท้ายนี้เนี่ยเราจะได้รับการวัคซีนได้รับวัคซีนมาเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับก็จะมีการฉีดวัคซีนได้เป็นทวีคูณนะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยในเดือนกันยายนนี้คือเดือนนี้นะครับเราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านโดสนะครับในเดือนตุลาคมจะได้ถึง สามสิบ ล้านโดสนะครับพฤศจิกายนได้อีก ยี่สิบสาม ล้านโดสแล้วธันวาคมได้อีก ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะเป็นการฉีดวัคซีนได้มากเป็นทวีคูณเลยนะครับแล้วทำให้ทำให้เกิดผลยังไงครับทำให้เกิดผลรวมเลยนะครับว่าทั้งปีครับ เราเมื่อมาเร่งการฉีดตอนปลายปีนะครับรวมทั้งปีแล้วจะเราจะฉีดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้า ล้านโดสโดย มาดูเป็นอัตราส่วนเลยนะครับประชาชนในประเทศไทยจะได้ฉีดเข็มที่หนึ่งถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครบสองเข็ม เข็มสองนะครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและมีการกระตุ้นเข็มสามด้วยอีกเจ็ดล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้น ในปี ปลายปีนี้ครับเราจะฉีดได้ขนาดนี้เลยนะครับทั้งหมดครอบคลุมถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มหนึ่งครอบคลุมสองเข็ม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในปีปีถัดไปปีหน้านะครับยังมีแผนกระตุ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับเห็นไหมครับว่าจำนวนตัวเลขในการฉีดวัคซีนจะมากทีเดียวนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นต้นปีหน้าครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในการระบาดของ covid-19 ในประเทศไทยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่มีสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้าในวันนี้นะครับอันนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับจำเป็นครับพี่น้องทุกคนช่วยกันนะครับด้วยมาตรการต่างๆทั้งส่วนบุคคลและมาตรการทางองค์กรนะครับช่วยกันครับ มาดูต่อครับวันนี้ครับเมื่อไม่ใช่วันนี้ครับเมื่อวันที่ยี่สิบส เดือนนี้เองครับนะครับทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยได้ให้คำแนะนำของการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะครับโดยราชวิทยาลัยได้แนะนำให้ใช้วัคซีนของ Pfizer ซึ่งเป็นวัคซีนที่มีการทดสอบและได้อนุมัติจาก อย.นะครับในอย.ประเทศไทยและต่างประเทศด้วยที่ให้ฉีดในเด็กขนาดนี้ได้นะครับและปลอดภัยครับ ในในจำนวนฉีดเด็กอายุ หกสิบหกถึงสิบแปด ปีนะครับได้กล่าวถึงเด็กอายุถึง สิบสอง ปี ถึง สิบหก ปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการฉีดวัคซีน Pfizer ตัวนี้นะครับจะฉีดเด็กตั้งแต่ สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปีนะครับเด็กที่อายุ สิบหก ปีถึง สิบแปด ปีทุกคนควรฉีดหมดนะครับถ้าไม่มี ข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับแต่เด็กอายุ สิบสอง ปีถึง สิบหก ปีจะมีข้อแตกต่างกันดังต่อไปนี้นะครับ คือเด็ก สิบสอง ปีถึง สิบหก ปีนี้เนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มของพวกที่มีอาการ มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคนะครับที่เสี่ยงต่อการติด covid-19 แล้วมีอาการรุนแรงหรือและก็เสียชีวิตได้นะครับกลุ่มนี้ควรฉีดวัคซีนนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กปกติอายุ สิบสอง ปีถึง สิบหก ปีนะครับจะแบ่งเป็น สอง พวกครับ เด็กอายุ สิบสอง ปีถึง สิบหก ปีที่มีสุขภาพดีนะครับแบ่งเป็นสองพวกพวกหนึ่งเป็นเด็กชายพวกหนึ่งเป็นเด็กหญิงนะครับเด็กหญิงจะฉีดได้ครบครับทั้งสองเข็มนะครับโดยห่างกันอย่างน้อยสามสัปดาห์แต่เด็กชายจะให้รับเพียงเข็มเดียวไปก่อนนะครับเข็มที่สองยังไม่ให้นะครับจนกว่าจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมเพราะว่าเด็กผู้ชายจะเสี่ยงต่อกล้ามเนื้อหัวใจและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบมากกว่าผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นจึงให้ปฏิบัติทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับจึงได้ให้คำแนะนำอันนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราสรุปสถานการณ์ประเทศในวันนี้ได้เลยว่าผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้ลดลงถึงเจ็ดร้อยกว่ารายนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบสองรายครับทำให้มีผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับแล้วก็เสียชีวิตลดลงห้าคนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนเท่านั้นนะครับ ขณะนี้การระบาดในประเทศนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ในกรุงเทพมหานครก็จะดีกว่าในอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับที่ไม่ใช่ปริมณฑลนะครับเพราะว่าในต่างจังหวัดเหล่านั้นยังมีคลัสเตอร์เล็กๆเช่นจากการจัดกิจกรรมทางศาสนาการสังสรรค์คลัสเตอร์คนงานก่อสร้างแล้วก็การลักลอบตั้งวงดื่มสุรานะครับประกอบกับกรุงเทพมหานครมีการฉีดวัคซีนที่เป็นอัตราส่วนต่อประชากรสูงกว่าในต่างจังหวัดนะครับ รวมทั้งมีการคัดกรองที่รวดเร็วกว่าจาก Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค นะครับแล้วก็มีมาตรการส่วนบุคคลที่เรียกว่า Universal Prevention หรือการป้องกันสูงสุด แล้วก็การป้องกันระดับองค์กรที่เรียกว่า COVID Free Setting นะครับ ทุกคนครับ ช่วยกันครับดำเนินการตามมาตรการต่างๆให้เคร่งครัดนะครับเพื่อที่จะให้ลดการระบาด ของโควิด สิบเก้า ถ้าทำเคร่งครัดก็จะลดลงได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำควบคู่ไปกับการฉีดวัคซีนก็ยิ่งลดการระบาดได้รวดเร็วเท่าไหร่การเปิดประเทศก็จะเร็วเท่านั้นนะครับนั่นก็หมายความถึงว่าเศรษฐกิจของพี่น้องก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วติดตามมานะครับเพราะฉะนั้นครับวัคซีนครับ จะเป็นตัวเปลี่ยนโฉมของ COVID-19 โดยจะทำให้การระบาดของโรคสงบลงและในที่สุดครับ COVID-19 ก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น แล้วก็ลดความรุนแรงเช่นเดียวกันกับไข้หวัดใหญ่นะครับ เมื่อวานนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ได้มีการระดมฉีดวัคซีนทั่วประเทศเพื่อให้ได้ หนึ่ง ล้านเข็มต่อวันในวันนั้นนะครับ เพราะวันนั้นเป็นวันมหิดลนะครับ ปรากฏว่าฉีดได้ หนึ่งล้านสามแสนหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เข็มครับ เกินเป้าหมายนะครับ ทำให้ภาพรวมของประเทศครับ ฉีดหนึ่งเข็มไปได้แล้ว สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเข็มฉีดไปได้แล้ว ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เข็มหนึ่งกับเข็มสอง และในกรุงเทพมหานครครับ ฉีดไปได้ หนึ่งร้อยสามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เข็มสองฉีดได้ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่า สองเข็มของกรุงเทพมหานครก็เท่ากับ เข็มแรก หนึ่งเข็มของระดับประเทศ เพราะกรุงเทพมหานครฉีดได้มากทีเดียวนะครับ มาดูต่อนะครับ ใน สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเดือนตุลาถึงธันวาคมนี้นะครับ จะมีวัคซีนเข้ามาเป็นจำนวนมาก จะมีการฉีดวัคซีน ฉีดได้มากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ ซึ่งปรากฏว่าเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่มีฉีดวัคซีนมากที่สุดแล้วนะครับ จำนวนถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านโดส แต่อีก สาม เดือนต่อมาก็จะฉีดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ นะครับ ทั้งหมดนี้รวมทั้งวัคซีนทางเลือกด้วยนะครับ คือในเดือนตุลาคมจะฉีดได้ถึง สามสิบ ล้านโดส พฤศจิกายนจะฉีดได้ถึง ยี่สิบสาม ล้านโดส ธันวาคมก็จะฉีดได้ถึง ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมในประเทศนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเก้า ล้านโดส ซึ่งจะทำให้ประชาชนในประเทศไทยนะครับ ฉีดเข็มที่หนึ่งได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมทั้งกระตุ้นเข็มสามอีก เจ็ด ล้านโดสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลข ตัว ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงนะครับ แล้วก็ยังจะดำเนินการต่อไปในปี ปีหน้าต่อไปนะครับ ใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญของการระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยครับ เพราะถ้าไม่มีสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับ เราก็คาดหวังว่า โรค COVID-19 ครับ จะเป็นโรคประจำถิ่นที่ลดความรุนแรงลง เหลือเป็นเช่นเดียวกันเหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ก็จะมียามารักษา COVID-19 ออกมาให้ใช้มากชนิดขึ้น แล้วก็ดีขึ้นกว่าปัจจุบันครับนะครับ ติดตามดูกันต่อไปนะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยครับ ได้ให้คำแนะนำในการฉีดวัคซีน COVID-19 สำหรับเด็กอายุ สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปีครับนะครับ มาดูนะครับ โดยเราแบ่งเป็นกลุ่มๆครับ กลุ่มเด็กอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีครับ ให้ฉีดทุกราย ถ้าไม่มีข้อห้ามในการฉีดวัคซีนนะครับ แต่สำหรับเด็ก สิบสองถึงสิบหก ปีครับ แบ่งเป็นกลุ่ม สอง กลุ่มใหญ่ครับกลุ่มที่มีโรคประจำตัวกับกลุ่มเด็กปกตินะครับ ดูนะครับ เด็กอายุที่อายุน้อยลงนะครับ สิบสอง ปีถึงสิบหก ปีที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค พวกนี้จะเสี่ยงต่อการเป็น COVID-19 ที่มีอาการรุนแรงและก็เสียชีวิตได้ ควรฉีดวัคซีน แต่สำหรับเด็ก สิบสองถึงสิบหก ปีที่มีสุขภาพดีแบ่งเป็นอีก สอง กลุ่มครับ เป็นเด็กหญิงกับเด็กชายนะครับ ถ้าเป็นเด็กหญิงควรฉีดวัคซีนให้ครบ สอง เข็มเลย ซึ่งห่างกันอย่างน้อย สาม สัปดาห์ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ควรฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง แล้วก็ชะลอเข็มที่สองไว้ก่อนนะครับ จนกว่าจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เพราะเด็กกลุ่มผู้ชายนี้จะเสี่ยงต่อกล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบครับนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามมาต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อย ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ขอบคุณครับ สวัสดีครับ